ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เคียงใจปฏิพัทธ์ ตอนพิเศษสาม ตอน ต้าเกอผู้แอดวานซ์ จวงอี้หลินตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง ยามหันไปสบใบหน้าคม แต้มรอยยิ้มอบอุ่นหัวใจ ให้เต้นผิดจังหวะ ทุกอย่างพลันกระจ่างแจ้ง แม้เขาจะลอบปีนกำแพง เข้ามานอนกอดนางทุกคืน แต่รุ่งสางก็ต้องเร่งตื่นไปเข้าเฝ้าที่ท้องพระโรง หากไม่ได้มีครั้งไหนที่จะตื่นมาพร้อมกันเช่นวันนี้ แสดงว่าเมื่อคืนได้ผ่านการเข้าหอ เดี๋ยว เข้าหอ แล้วเหตุไฉนนางจำเรื่องราววาบหวามไม่ได้สักอย่าง ครั้นก้มลงมองใต้ผ้าห่ม ชุดเจ้าสาวยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยน ต้าเกอ เจ้าสาวหมาดหมาดครางระโหย เมื่อคืนเกิดสิ่งใดขึ้นกันแน่ สายแล้วยังต้องไปยกน้ำชาคารวะท่านพ่อท่านแม่ เสี่ยวอี้ยังอยากนอนต่อหรือไม่ ตาเกอจะได้ให้บ่าวไปแจ้งแก่พวกท่าน นางสะบัดหน้าจนผมสยาย เป็นตายอย่างไรก็ไม่มีทางทำให้แม่สามีไม่ชอบหน้าตั้งแต่วันแรก ไปเถอะ เดี๋ยวพวกท่านจะรอนาน จากนั้นสามีก็เรียกบ่าวรับใช้คนสนิทเข้ามาปรนนิบัติ ผู้หญิงไปได้แต่นั่งซื่อๆ เซ่อๆ ปล่อยให้ลี่หมินกับหลานเฉียวช่วยอาบน้ำแต่งตัว พาออกไปคารวะญาติผู้ใหญ่ตามธรรมเนียม โชคดีที่แม่สามีหาใช่คนจู้จี้ เรื่องนี้อาจดูได้ตั้งแต่วิธีการเลี้ยงดูบุตรธิดา ทั้งต้าเกอและเพ่ยฟางต่างเป็นคนจิตใจดี เข้าใจผู้อื่น ดังนั้นมารดาที่อบรมเลี้ยงดูพวกเขาย่อมเป็นคนละเอียดอ่อน รักษาน้ำใจผู้คน นางรอจนปรนนิบัติแม่สามีเรียบร้อย จึงเรียกบ่าวทั้งสอง แล้วลากเข้าห้อง ตอนนี้อีเหิงเย่อยู่ที่ใด นางถามน้ำเสียงลอดไรฟัน ครั้นมีเวลาขบคิด สติกลับเข้าร่าง จึงรู้ว่าสุราสามไห ที่เพยฟางเตรียมไว้ให้ มีปัญหา ต้องเป็นผู้เฒ่าบ้า นั่นแน่ๆ ที่กลั่นแกล้ง ทำลายค่ำคืนวสันต์ของนาง หลานเฉียวเห็นขุนหนูกัดฟันกรอดกรอด ก็มิกล้าชักช้า รีบเอ่ยรายงาน ออกไปเก็บสมุนไพร ที่นอกเมืองกับผู้หญิงของเขาเจ้าค่ะ เตรียมรถม้า ข้าจะไปล้างแค้น เออ แต่นี่เพิ่งแต่งงานวันแรก บ่าวว่าคุณหนูไม่ควรออกจากจวนนะเจ้าคะ ลี่หมิน ที่รู้ความกว่า รีบเอ่ยห้าม ทำเช่นนี้ แม่สามีจะมองไม่ดีนะเจ้าคะ อี้หลินเคาะนิ้วกับโต๊ะด้วยท่าทางใช้ความคิดแต่ความแค้นสุมอกขับแน่นยากจะปล่อยวางตาเกออยู่ไหนข้าจะไปขออนุญาตเขาก่อนนายน้อยอยู่ห้องหนังสือเจ้าค่ะครั้นย้ายมาอยู่บ้านใหม่พวกนางจำต้องเรียกบิดามารดาของใต้เท้าไป ว่านายท่านและฮูหยินใหญ่เรียกใต้เท้าไป ว่านายน้อยส่วนคุณหนูก็คือฮูหยินน้อยเช่นกันอี้หลินแทบกระแทกประตูพุ่งเข้าสู่ห้องหนังสือเพ่ยจวินเงยหน้ามองภรรยา ก่อนจะวางพู่กันลงข้างๆโบกมือเป็นสัญญาณให้บ่าวไพร่ ออกไปก่อนเสี่ยวอี้คิดถึงต้าเกอหรือเขาถามพลางเช็ดมือเปื้อนหมึกกับผ้าสะอาดนางพุ่งตัวมานั่งเท้าคางช้อนตามองสามีอย่างเว้าวอนตาเกอข้ามีธุระเร่งด่วนขอออกจากจวนไปจัดการสักสองสามชั่วยามได้หรือไม่ชายหนุ่มหันไปจัดเก็บหนังสือราชการให้เป็นระเบียบยกไปจัดเก็บบนชั้นด้วยท่าทางไม่เร่งร้อนก่อนจะหันกลับมารั้งร่างบางของภรรยามานั่งบนตักจะออกไปจัดการเหิงเย่หรือ ถามพลางดึงแก้มป่องๆของคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอี้หลินอาปากค้างมองสามีอย่างไม่เชื่อสายตาแต่ตาเกอรู้ได้อย่างไรเขาหัวเราะฮือน้ำเสียงทุ้มต่ำทว่าแฝงไว้ด้วยกระแสบางอย่างที่อันตรายปกติเสี่ยวอี้ของตาเกอเมาเจ้ามักจะปลุกปล้ำตาเกอก่อนหาใช่นอนสลบสลายถึงเพียงนั้นถ้าท่านครั้นถูกเขาเปิดโปงใบหน้าแก่ๆก็ร้อนเผาข้าข้าแค่เอ่ยได้เท่านั้นก็รู้สึกเหมือนสมองพองโตใกล้จะระเบิดเพราะความขัดเขินอยู่รอมร่อไม่ต้องห่วงตาเกอส่งคนไปจัดการให้แล้วมือแกร่งลูบไล้แก้มเนียนแผ่วเบาก่อนจะเลื่อนมาเชยคางมน คืนเข้าหอมีค่าดังทองคำหมื่นช่างเขาย่อมต้องชดใช้ให้เราจริงหรือไม่นางยังไม่ทันพยักหน้ารับเขาก็ก้มลงประทับจุมพิตกับริมฝีปากของนางกดเบาๆคล้ายทักทายทำความรู้จักอ้อมแขนแกร่งกอดกระชับแน่นขึ้นสมองเล็กๆของนางอื้ออึงไปหมดแม้ไม่ใช่จูบแรกแต่กลับหลงไหลอ่อนระทวยตามเขาไปทุกครั้งยามเขาขบเม้มเบาๆคล้ายจะขอรุกเร้าเข้าสู่ด้านใน ริมฝีปากบางเพเยออ้าปล่อยให้ปลายลิ้นสากของสามีล่วงผ่านเข้ามาเกี่ยวกระวัดรัดรึงมือใหญ่ดึงถึงเสื้อตัวนอกของนางอย่างเร่งร้อนแต่ตาเกอ นางหอบสถานครวญครางภายใต้ร่างของสามีเหตุใดวันนี้คำว่าท่านดูเร่งรีบถูกกลืนหายไปกับเสียงร้องไว้เมื่อถูกเขาช้อนตัวขึ้นวางบนโต๊ะกว้าง ไม่ไหวแล้ว ดวงตาคมที่บัดนี้ถูกแผดเผาไปด้วยประกายไฟพิศวาสจ้องมองนางจนทั่วร่าง พาให้ใบหน้าเนียนเห่อร้อน สองหูแดงก่ำ ขบเม้ม ริมฝีปากกลั้นเสียงรันจวน ตาเกออยากกินเสี่ยวอี้เหลือเกิน จิงจอกของนาง ทิ้งขนแกะไว้ด้านข้างแล้วกระโจนเข้าขย่ำเหยื่อ อันโอชะทันที เสี่ยวอี้เบี่ยงใบหน้าหนีสายตาแผดเผาอย่างขัดเขิน เปิดโอกาสให้ใบหน้าคมซุกไซซอกคอขาว ปล่อยให้ริมฝีปากร้าย ขบเม้มตามรายทาง มือเล็กเกาะขอบโต๊ะแน่น ยามรู้สึกถึงแรงดูดดึงไม่ออมแรง ทว่าปลุกเร้าความต้องการภายในกายนางจนเต้นระริก ตื่นเพริด ถึงตอนนี้จะบนหรือล่างคงไม่ต่าง นางชันตัวขึ้น ช่วยอำนวยความสะดวกให้สามี ไม่รีรอ ถอดเสื้อคลุมตัวนอกออก มือใหญ่กระตุกผ้าคาดเอว ขณะโน้มใบหน้าลงมา จนถึงเนินเนื้อขาวสลาง ภายใต้เสื้อคลุมตัวบน ด้านใน เขาไล้ฝ่ามือขึ้นจากเอวคอด กอบกุมทรวงอกนุ่ม ฟอนเฟ้นนวดคลึงจนปลายถันชูชัน ดุนดันเนื้อผ้าออกมา อ้า ตาเกอ อีหลินสะบัดใบหน้าแหงนไปด้านหลัง แอ่นร่างให้สามีเชยชม เขาลิ้มรสหวานผ่านเนื้อผ้า ตวัดปลายลิ้นหยอกเย้า เฝ้าดูดดึงซ้ำๆ จนเนื้อผ้าบางเปียกชื้น ค่อยเลื่อนมือขึ้นลูบไล้แผ่วเบา จากแผ่นหลังนวลเนียนขึ้นสู่ไหล่เล็ก ปลดเสื้อคลุม ตัวบาง ข้างในออก ตามด้วยเอี้ยมสีฟ้าตัวน้อย แม้จะรู้ว่าตัวเองกำลังเปิดเปลือยต่อหน้าสามี ภายใต้แสงสว่างจ้าเช่นนี้ หัวใจสาวแก่เต้นกระหน่ำ ราวกับจะหลุดออกจากทรวง ทว่าไร้เรี่ยวแรงห้ามปราม ได้แต่แอ่นร่าง ให้ริมฝีปากร้ายที่ย้ายจากยอดถัน แสนหวาน ทาบทับลงบนรอยแผลเป็น สีจางๆ มาบัดนี้นางรู้แล้วว่า เหตุใดทุกครั้ง เขาจึงสัมผัสรอยแผลนี้ ด้วยความทนุถนอม อ่อนโยนราวกับประคองของล้ำค่า ตาเกอ นางสอดมือเข้ากับกลุ่มผมนุ่ม เหนือหน้าอก ข้าชอบยามท่านสัมผัสเช่นนี้ เขาเหลือบตามองใบหน้างาม ยามนางหลับตาพริ้ม ตาเกอเขาชอบที่ได้สัมผัส ลิ้มรสหวานปานน้ำเชื่อมของเสี่ยวอี้ ถ้อยคำของสามีช่างล่อลวง สอดประสานกับน้ำหนักมือที่นวดเฟ้น ริมฝีปากร้าย ค่อยๆไล้ชิม ผิวนุ่มนวล จากเนินอกนุ่มเรื่อยลงไป จนถึงหน้าท้องแบนราบ ขบเม้ม ทิ้งรอยหวามให้ภรรยาสถานอาย ยอมขยับสะโพกท่ามกลางสติ อันเลือนราง ให้เขารั้งเอากางเกงแพร และผ้าผืนบางปิดบังส่วนหวงแหนออกอย่างง่ายดาย นางถูกสามีผู้ช่ำชองพรากสติไปจนสิ้น ยินยอมโอนอ่อนผ่อนตาม แม้ยามเขาชันเข่าของนางแล้วแยกออกจากกัน อะ คนถูกรังแก กัดหลังมือข้างหนึ่งเพื่อปิดกลั้นเสียง ส่วนมืออีกข้างจิกลงกับขอบโต๊ะแน่น ยามเขาซุกใบหน้าลงตรงหว่างขา ใช้สองมือกอบกุมสะโพกผายของนางยกขึ้น อย่าอย่าตาเกิบ อายุปูนนี้มีหรือจะไม่เข้าใจว่าเขากำลังทำสิ่งใด ทว่านี่เพิ่งเป็นครั้งแรกของนาง สามีออกจะข้ามขั้นไปหรือไม่ สติอันพร่าเลือน ถูกมอมเมา ด้วยปลายลิ้นร้ายที่แตะลงบนยอดเกสรอย่างแผ่วเบา ราวกับจะยั่วเย้าให้นางครวญคราง จากที่ควรจะกระถดกายหนี กลับขยับเข้าหายามเขาเร่งเร้า ปลายลิ้นสาก สะโพกงาม ขยับตามจังหวะสอดประสาน มือเล็กเดิมทีทำหน้าที่ปิดกลั้นเสียง อันน่าละอาย ถูกย้ายมายังศีรษะที่ซุกซบ อยู่กลางหว่างขา สอดนิ้วเรียวยาวเข้ากับกลุ่มผมนุ่ม แอนกาย เข้าหาเขาอย่างไร้ความละอาย ยอมให้สามีชักนำ จนกระทั่งผ่านพบกับความสุขแสนหวาน ร่างของนางเปลือยเปล่า อยู่ริมขอบโต๊ะ อ่อนระทวยจนต้องคว้าจับบางสิ่งไว้เพื่อประคองตัว ดวงตาหยีเล็ก หรือมองใบหน้าคมของสามี เลื่อนขึ้นจากจุดที่นางเพิ่งสุขสม ท่าทางปาดหลังมือกับริมฝีปากฉ่ำชื้น นั้นช่างเย้ายวน หวานเหลือเกิน คนดีของต้าเกอ นางเม้มริมฝีปากแน่น สองแก้มแดงเรือ จ้องร่างงามของสามี ที่ยามนี้กำลังเปิดเปลือย ดวงตาซุกซนกวาดไล่ จากคิ้วคม ดวงตายาวรี ริมฝีปากแดงเรือ ชื้นหยาดน้ำหวาน กลางกายนาง ไล่ลงมายังลำคอแกร่ง กล้ามเนื้อตึงแน่น ของแผงอก หน้าท้อง เป็นลอนสวย อืม ใหญ่โตผงาดงำ นับว่านางเลือกได้ไม่ผิด ว้าย คนแก่ลามก เพิ่งรู้ตัวว่าสบกับสิ่งใดเข้า สองหูเห่อร้อน รีบพลิกร่างหนี เจ้าสิ่งที่กำลังชี้มาอย่างองอาจ เสี่ยวอี้ ขนมกาย เข้ากอดร่างของนางจากด้านหลัง กดจุมพิษ ตรงกลางแผลบนไหล่นวล เหตุใดจึงมักเสียสละเพื่อต้าเกอเสมอ เพราะข้ารักท่าน นางลูบมือใหญ่ที่กำลังกอดเกี่ยวเอวคอดไว้ ริมฝีปากนุ่ม ขบเม้ม ฝากรักบนรอยแผลจางๆ ลากลงมาสู่แผ่นหลังเปลือยเปล่า พาเอาร่างของนางหยัดโค้งตาม ต้าเกอก็รักเจ้า ขอสัญญาว่า ระหว่างเราจะไม่มีผู้อื่นแทรกกลาง ต้าเกอจะรักและซื่อสัตย์ต่อเจ้าทุกชาติไป สามีตัวน้อย นางขบริมฝีปาก กลั้นเสียงคราง ต่อให้ท่านกล้ามองสตรีอื่น ข้าก็จะตามไปจัดการ จองล้างจองผลาญท่านทุกชาติไป เขาหัวเราะแผ่วเบา พาเอาลมหายใจร้อนเผาผ่านผิวเนื้อบอบบางของนาง หลุดเสียงคราง ขึ้นจมูก สมเป็นเสี่ยวอี้ของต้าเกอ หลอกล่อนางให้สนใจกับเนื้อความ จนลืมระมัดระวังฝ่ามือร้าย ที่ย้ายจากสะโพกนิ่ม เคลื่อนวกไปด้านหน้า กอบกุมจุดยุทธศาสตร์ ครั้นนางจะร้องครางประท้วง กลับถูกเขาตรึงปลายคาง ให้หันมารับจุมพิตเว้าวอน ก่อนใช้ลำแขนแกร่ง โอบรอบเอวเล็ก อุ้มนางที่ยังคุดคู้อยู่บนโต๊ะลงมา เพียงปลายเท้าแตะพื้น เข่าเล็กๆ สองข้าง ถึงกับทรุดฮวบ สองขาแทบทรงตัวไม่อยู่ หากไม่ได้อ้อมแขนใหญ่ช่วยประคอง ไว้จากด้านหลัง กลายเป็นนางต้องใช้สองมือ เท้ากับโต๊ะ ไว้เพื่อพยุงตัว การกระทำทุกอย่างของเขา ช่างเป็นธรรมชาติลื่นไหล แม้แต่ยามอุ้มนางลงมา ยังไม่ยอมผละริมฝีปากจากจุมพิตเร่าร้อน ออดอ้อนให้นางต้องตอบสนองไม่สิ้นสุด ตาตาตาเกอ สองมือจับขอบโต๊ะไว้แน่น ใบหน้าแหงนหงายยามสามีพาบางอย่าง ที่กำลังแข็งขัน เข้ามาปัดป่ายชิดใกล้ แค่เห็นขนาด นางก็รู้แล้วว่าศึกนี้ใหญ่หลวงเกินรับมือ นี่นางยังอยากผ่านวันเข้าหออย่างราบรื่น หาใช่แตกตื่นเช่นนี้ หยกน้อย ประกายหวาดหวั่นวูบไหว ในดวงตาเล็กน้อย ทำให้เขาขยับเข้าใกล้ ไหลปลายลิ้นไปตามกกหู สองมือใหญ่ฟอนเฟ้นทั้งบนล่าง ค่อยๆพราสติของคนงามในอ้อมกอดยามเอ่ยปลอบ อย่าเกรง ต้าเกอ เคยทำให้เจ้าเจ็บหรือ อืมอืม ใบหน้าเล็กส่ายไปมา คนในกายลุกชัน อย่างสุดจะต้านเมื่อเขาแกล้ง เป่าลมร้อนใส่ ขณะที่นิ้วร้าย เริ่มขยับเข้าใกล้ดอกไม้งาม สะกิดกลางเกสรแผ่วเบา ในจังหวะเดียวกับปลายนิ้วอีกข้าง ที่กำลังบดเบียดยอดอกสีหวาน คนด้อยประสบการณ์ จำต้องยึดขอบโต๊ะไว้ เป็นที่พึ่ง เมื่อสองขาอ่อนแรง ถูกสามีใช้มือแยกให้ขยับห่าง ก่อนที่บางสิ่ง อุ่นร้อนแข็งกร้าว จะดุนดันเข้าไปทักทาย ฝันซี่เล็ก ขบริมฝีปากล่าง กลั้นเสียงครวญครางแห่งความเจ็บปวด และเสียดเสียว ร่างกายเปิดรับทุกสัมผัส ที่กำลังรุกล้ำเข้ามาอย่างเผาร้อน ทว่าทุกการกระทำของเขายังคงอ่อนโยน และใจเย็นยิ่ง หาได้ดึงดันโจรจ้วง เอาแต่ใจ มือใหญ่ข้างหนึ่งกำลังคลึงเคล้นอกงาม ดึงสติของนางออกไปจากความประหม่า ขณะที่นิ้วแกร่งอีกข้างเพิ่มจังหวะพรางพรมลงบนเม็ดทับทิมงามกลางกายสาว นางแทบจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าสามีตัวน้อยจับจูงไปเยือนสวงสวรรค์ทั้งหมดกี่ครั้ง ในหัวสมองมีเพียงภาพสองมือที่เล็บจิกขอบโต๊ะไว้แน่น ทั้งร่างสั่นสะเทือนจากแรงกระแทกกระทั้นของเขา ที่นางเคยปรามาสว่าอัครเสนาบดีผอมแห้งคงไม่มีแรงทำอะไร ผู้ใดจะรู้กล้ามตึงแน่นภายใต้ชุดขุนนางขั้นหนึ่งนั้นทรงพลังแค่ไหน เพิ่งได้ประจักษ์ชัดเมื่อผ่านเข้าวันใหม่ ถูกเขาจับกดตั้งแต่ห้องหนังสือไปหลายครั้งจนสิ้นแรง ปล่อยให้คนช่างแกล้งอุ้มกลับห้องหอ กลายเป็นว่าค่ำนั้นสองสามีภรรยาหมาดๆไม่ได้ย่างเท้าออกจากเรือน มีเพียงสองบ่าววิ่งวุ่นส่งอาหารค่ำและยกถังน้ำเข้ามาเปลี่ยน คนถูกกินแรงมาหนึ่งวัน ได้แต่ลืมตาตื่นมองเพดานอย่างเลื่อนลอย ปล่อยให้สามีเด็กแรงดีช่วยนวดบั้นเอวที่ปวดร้าว ผู้ใดว่ากินเด็กอายุยาว นี่นางแทบจะถูกสามีสูบพลังชีวิตไปจนสิ้น ครั้นเอียงหน้าหันไปสบดวงตายิ้มได้ของเขา อีกฝ่ายก็เอ่ยราวกับรู้ใจว่าดึงพลังงานของภรรยาออกไปจนหมด ตาเกอสั่งให้บ่าวไพรไปรับอาหารจานโปรดของเสี่ยวอี้จากโรงเตี๊ยมฟู่จิงแต่เช้า ป่านนี้คงกำลังอุ่นรอแล้วกระมัง ริมฝีปากบางเมมแน่น เห็นท่าทางคึกคัก กระฉับกระเฉงราวกับเมื่อคืน เขาไม่ได้ออกแรงหนักหน่วงจนรุ่งสาง วิญญาณแก่ๆของนางก็ได้แต่รู้สึกพ่ายแพ้เงียบๆในใจ ตาเกอหยุดราชการได้กี่วัน คนที่มุ่งหวังการเข้าหอ เริ่มคำนวณทบต้นทบดอก เมื่อคืนถูกรีดไถจนหมดเรี่ยวแรง คล้ายสวรรค์แกล้ง ก็ได้แต่หวังว่าเขาจะรีบกลับไปทำงานโดยไว มิเช่นนั้น นางได้ตายคาเตียงแน่ๆ แค่สาม อี้หลินกำลังจะยิ้มหน้าบาน แต่ต้าเกอว่าจะขอลาต่ออีกสักครึ่งเดือน เอ่ยจบ ก็พลิกร่างขึ้นคร่อมนาง รู้สึกยังกินเจ้าไม่ค่อยอิ่ม เดี๋ยว ภรรยามือใหม่ รีบยกมือดันหน้าอกแกร่งไว้ ก่อนจะถูกล่อลวงให้หลงไหล ไปกับสัมผัสวาบหวามจนหมดแรง เอ่ยห้ามปราม นี่เอวของนางยังปวดอยู่นะ เหนียวตัว ขอข้าอาบน้ำก่อน ว่าแล้วก็ช้อนตามอง ทำท่าออดอ้อน เลียนแบบเขาบ้าง ได้ ในถังก็สะดวกเช่นกัน ว่าแล้วก็อุ้มนางตรงไปยังถังน้ำทันที ฮึมๆ นางไม่ได้ตายคาเตียงอย่างเดียวแน่ๆ ยิ่งคิดก็ยิ่งท้อแท้ ขนาดครั้งแรกเมื่อวาน ตาเกยยัง advance ขนาดนั้น นี่คงไม่ได้คิดจะกินนางตั้งแต่บนเตียง ริมระเบียง <coughs> นี่เขาคงไม่ข้ามคันไปถึงนอกตัวเรือนหรอกกระมัง จบตอนพิเศษสามค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ